สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดก็สิตามตัวเลขนะคะ ของปู่วัดระฆังทองนะคะ มาฝากนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เข้ามาเลขของปู่นะคะ เข้ามาสามงวดแล้วค่ะ เข้ามาสามงวดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ งวดที่แล้วนะคะ ปู่ก็ให้นะคะ มีเจ็ดสองเจ็ดศูนย์นะคะ ก็ห้าศูนย์ห้าแปดนะคะ ก็สามศูนย์ห้าสองนะคะ นะคะ แล้วก็สองศูนย์แล้วก็เลขสามตัวมีเก้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ที่ปู่ให้ส่วนมากนะคะ ส่วนมากก็เป็นเลขบนนะคะ แล้วก็บ่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชม ปู่สิให้ตรงๆเลยค่ะนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ช่องแม่เกดนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดได้หาคลิปนะคะ หาเลข เด็ดๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ สำนักใดนะคะ ที่เขานะคะ เกดก็สิตามมาให้ ท่านผู้ชมนะคะ นะคะ เลขนะคะ เลขของปู่วัดระฆังทองนะคะ ก็มีนะคะ เดี๋ยวแม่เกดสิโทรไปนะคะ โทรไปเอาเลขนำแม่หมูนะคะ มาฝากมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ สำหรับใครที่เข้าไปเบิ่งในช่องแม่หมูพาโชคนะคะ แล้วก็ นกน้อยนำโชคนะคะ ที่เพิ่นนำนะคะนำเลขปู่ระฆังทองนะคะ นะคะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูเพิ่นเลยบอกว่ามาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี ของแม่เกดนะคะ ก็บ่หลายโตค่ะงวดนี้ เดี๋ยวไปฟังจากปากของ แม่หมูเลยเด้อค่ะ ฮัลโหลจ้าแม่หมู
จ้าว่าไงเนาะแม่เกด
จ้าคือได้ยินว่าไปไปวัดปู่ระฆังทองบ่จ้า
จ้า
ได้มาได้มาไป
ไปวัดปูระฆังทองค่ะ
จ้าได้มาไปจ้างวดนี้
งวดนี้ก็ได้มาแล้วค่ะงวดนี้
อ๋อเพราะว่า
ได้มาแล้ว
เบิ่งเบิ่งคลิปแม่หมูเนาะแม่ ของแม่หมู งวดก่อนก็เข้าห้าศูนย์เด้เนาะ เลขปู่
แม่นค่ะ
อ๋อ
งวดก่อนนี่เพิ่นให้เลขมาหกคู่ค่ะ
อ๋อ
ให้หกคู่ มันมีอัน
ค่ะ
เจ็ดสอง
จ้า
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดสามศูนย์แล้วก็ห้าสอง
จ้า
เพิ่นก็เน้นเน้นให้นะค่ะ
ค่ะ
เน้นให้ตัวห้าศูนย์กับ เจ็ดสองกับสามศูนย์ล่ะค่ะ
อ๋อ
เจ็ดศูนย์กับห้าแปดห้าสองมันเป็นตัวรองแล้วค่ะเนาะเพิ่นให้ค่ะ
จ้าอ๋องวดก่อนแม่นบ่จ้า
แม่นค่ะ
บัด
เข้าเข้าของเพิ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ
อืมงวดนี้งวดที่สี่แม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ นี่ล่ะงวดที่สี่เข้ามาสามงวดแล้ว
อืม อ๋อ
งวดงวดแต่ก่อนๆพุ่นก็เข้าค่ะ
จ้ะ
เข้าคือกัน แต่ว่า เพิ่งมันเพิ่งมาตาม เพิ่นได้สองงวดเนาะค่ะ
จ้ะ
ตามเพิ่นได้สองงวด
ค่ะ
งวดผ่านๆมานั่นก็เข้า
ค่ะ บัดนี้งวดนี้งวดนี้ปู่ให้ตัวใดค่ะแม่หมู
จ้ะ งวดนี้บ่ค่ะงวดนี้ปู่เพิ่นก็ให้อั่น
ค่ะ
เก้าห้าเก้าสี่
นะ
แล้วก็แปดห้าแปดสี่สองห้า
เก้าห้านะคะ
แล้วก็สองแปด
แป๊บนึงนะเก้าห้า
จ้ะ
เก้าสี่
เก้าสี่เก้าห้าแปดห้า
แปดห้า
แปดสี่
แปด
แม่นแล้วก็สองห้า
ห้า แปดสี่
แล้วก็สองแปดแล้วก็หกห้า
แปดสี่
สี่ห้าเก้าหกบัดนี้
เดี๋ยวเว้าซะเดี๋ยวบอกช้าๆเด้อแม่หมู
ลาบัดนี้ปู่เพิ่นเน้น
แปดห้ากับแปดสี่แล้วก็ตัวใดจ้าบัดนี้
จ้ะ สองห้า
สองห้า
จ้ะ
แล้วก็
สองแปด
สองแปดค่ะ
แล้วก็หกห้า
หกห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
แล้วก็เก้าหก
เก้าหก
แต่ว่าเพิ่นเน้นให้เลยเด้อค่ะ
ค่ะ
เลขเพิ่นนี่บ่ต้องกลับ เพิ่นว่าเลขเพิ่นบ่ต้องกลับด้วยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มันสิเข้าตรงเลย เพิ่นเน้นที่ ที่แปดห้ากับสองห้าเด้อค่ะ
แปดห้ากับสองห้าค่ะ
เพิ่นเน้นให้มา แม่นค่ะ
เลขมัดเลขสามตัวมีบ่ค่ะงวดนี้
บ่มีค่ะ มีมีให้มาแค่เลขสองตัวค่ะ
อ๋อ เลขบ่ต้องกลับเลยแม่นบ่จ้ะ
แม่น
งวดวัน
ส่วนมากเลขเพิ่นนี่สิเป็นบนเด้อ
จ้ะ
เป็นบน
เป็นบุญแม่นบ่ค่ะ
เข้าบนมาตลอด แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นสามารถเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
แต่ว่าก็
จ้ะ
ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะเป็นจะเป็นจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่แม่หมูเอามาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเกดสิมาทวนให้ใหม่นะคะมาทวนให้ใหม่ นะคะ ปูนะคะเลขปู่วัดระฆังทองนะคะมีเก้าห้านะคะเก้าห้าเก้าสี่นะคะ แปดห้าแปดสี่ สองห้าสองแปดนะคะ หกห้าสี่ห้าเก้าหกนะคะ งวด วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะคะ ค่ะ ปู่ให้เน้นนะคะ ปู่ให้เน้นก็มีแปดห้านะคะ มีแปดห้า มีสองห้านะคะ นะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากอะเลขปู่ก็ สิออกแต่ข้างบนนะคะ เป็นเลขบนมากกว่านะคะ แต่ว่าก็เราก็ซื้อบนล่างไว้นะคะเนาะ กันไว้นะคะ อันนี้นะคะ เลขปู่ระฆังทอง งวดนี้งวดที่สี่นะคะ คันเข้านะคะ งวดที่สี่ เพราะว่าปู่ให้มาแล้ว ถูกมาแล้วสามงวดติดต่อกันนะคะ งวดนี้นะคะ เกดก็มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางมาฝากท่านผู้ชมนะคะเนาะ มาแบ่งปันกันเนาะค่ะ นะคะ เลข สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็บ่มีหยังนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ รวยๆนะคะ เฮงๆนะคะ ไปนำกัน งวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะคะ หายไข้หายจนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็สิขอลาไปก่อนนะคะ พ้อกันกับคลิปใหม่นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ